แต่ก็ไม่ได้รู้ข้อเสนออื่นอย่างนี้ไหมครับอาจารย์ครับสอบถามครับ
ในเบื้องต้นจะเป็นอย่างที่ความเข้าใจทั้งหมดนะครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะ เมื่อวันก่อนที่เราคุยกัน ว่าจะรวมเป็นกลุ่มใหญ่ครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะดู ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 ถึงข้อ 12 ได้ด้วย เพื่อที่จะเติมเต็มเวลาที่จะมาเข้าฟลอร์ใหญ่เนาะย่อยมา เคลียร์เนาะห้องอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะครับ มันมี2ช็อต
ครับย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะขออนุญาตย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า และก็แหล่งเรียนรู้นั้นเนี่ยนะครับสามารถสร้างผลกระทบ มากน้อยขนาดไหนจาก8มิติผลกระทบทางด้านสุขภาพให้เทียบเคียงก่อนนะ ให้เทียบเคียงให้เห็นก่อนนะครับ พอหลังจากเทียบเคียงเสร็จเนี่ยนะครับ
ตัวอย่างดูตัวอย่างการเทียบเคียงที่อาจารย์
ครับ พูดถึงเรื่องของสภาเด็กและเยาวชน
ครับ
นะครับสมมติว่าแหล่งเรียนรู้ของเราอยู่ที่ตำบลบางระกำเนี่ย
ครับ
แล้วก็จากตารางที่ให้ปฏิบัติการไปแล้วนะก็จะวิเคราะห์ว่ามันจะมีผลกระทบกี่มิติก็ปรากฏว่า
ในแปด
เรื่องนี้นะครับ8มิติ
กระทบหมดเลย
กระทบหมดเลยครับ
ถึงวงเล็บว่า8 ด้านหลัง
ครับวงเล็บว่า8ครับ
ที่จะบอกนะ
ครับ
ถึงความสัมพันธ์
ทีนี้ ในตัวอย่างเนี่ยก็ยกตัวอย่างมา2แหล่งเรียนรู้แต่เมื่อกี้ที่ได้รับคำปรึกษาจากพี่แป้นนะครับว่าเราอาจจะ ตัดให้เหลือเป็นแค่1แหล่งเรียนรู้นะครับอันนี้คือจากเวทีภาคกลางแต่ผมว่า เราทำลองไว้ก่อนดีกว่านะครับถ้าเกิดเรียกใช้ขึ้นมาเราจะได้หาได้นะครับก็ประมาณเด็กและเยาวชนได้มีเวทีจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เนี่ยก็บอกว่าแหล่งเรียนรู้ที่ ปรากฏว่ามันกระทบ6ด้านนะก็1 2 3นะครับไอ้ที่ว่างๆก็คือไม่ได้กระทบ นะเนี่ยอย่างเช่น สนับสนุนและจัดตั้งสภาเด็กและเยาวชนตำบลปรากฏว่าเราพูดคุยกันแล้ว เราควรจะปรับใหม่เป็นสนับสนุนและจัดตั้งสภาเด็กและเยาวชนประจำตำบล หรือหมายความว่าก็ไม่ต้องระบุเฉพาะเป็นแค่สภาเด็กและเยาวชนแต่อาจจะเป็นลักษณะอื่นเช่นหรือกลุ่มองค์กรเด็กและเยาวชนนะครับให้มีส่วนร่วม กิจกรรมของชุมชนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เคลียร์ขึ้นเนาะ นะครับ
ประเด็นอื่นๆนะครับก็ตามกันทันเนาะเพราะว่างานวิชาการเนี่ยจะเป็นงานที่ ใช้เวลาในภาคกลางคืนส่วนงานอื่นนี่
ทีนี้เบื้องหลังของการถ่ายทำ <laughs> เบื้องหลังของการจัดการเนี่ยค่อนข้างจะ ยังไงอยู่นิดนึงเดี๋ยวคุยกันนะคะว่า ทีมจัดการเนี่ยต้องรับผิดชอบ